มนุษย์ต่างดาวประเภทประหลาดได้มาเยือนโลกของเรา โดยไม่คาดคิดและดื่มของเหลวที่ถืออยู่ในมือโดยไม่ลังเลเลย ทันใดนั้นร่างกายของเขาก็เริ่มรู้สึกไม่สบายตัวและสมองของเขาหดตัว ทันใดนั้นผิวหนังของเขาก็เริ่มฉีกขาด แม้แต่ DNA ของเขาก็ยังถูกทำลายและเซลล์ต่างๆของร่างกายก็เริ่มสลายตัว ทันใดนั้นเขาก็ตกลงไปในน้ำและเซลล์ทั้งหมดก็สลายตัวและละลายไปในน้ำ หลังจากผ่านไปประมาณ 1,000 ปีนักวิทยาศาสตร์ ก็พบหัวของมนุษย์ต่างดาวในถ้ำ พวกเขาจึงนำหัวของมันไปที่ห้องทดลอง และเมื่อเปิดหมวกออกหัวของมนุษย์ต่างดาวก็ปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ เมื่อเห็นเช่นนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ตื่นเต้นมาก และเพื่อตรวจสอบว่าสิ่งมีชีวิตนี้มีความสัมพันธ์กับมนุษย์หรือไม่พวกเขาจึงส่งกระแสไฟฟ้าเข้าไปในสมองของมัน โดยไม่คาดคิดกะโหลกศีรษะนั้นก็เริ่มลืมตาขึ้น ทันใดนั้นของเหลวประเภทประหลาดก็เริ่มไหลออกมาจากหัวของมัน ทันทีที่นักวิทยาศาสตร์รู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติพวกเขาก็รีบใส่มันลงในกล่องทันทีแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นภายในกะโหลกศีรษะ ต่อมาพวกเขาจึงนำมันไปทดสอบ DNA และพบว่า DNA ของมนุษย์ต่างดาวนั้น ตรงกับ DNA ของมนุษย์ จากนั้นพวกเขาจึงกลับไปที่ถ้ำเพื่อสำรวจอีกครั้ง พวกเขารู้สึกประหลาดใจเมื่อพบว่ามีมนุษย์ต่างดาวอีกตัวหนึ่งกำลังจำศีล พวกเขาปลุกมนุษย์ต่างดาวตัวนั้นขึ้นออกมาแต่ทันใดนั้น เมื่อมนุษย์ต่างดาวเห็นพวกเขามันก็เริ่มโจมตีพวกเขา